นี่ฮะเดินมานู่นแล้วครับ
เราจะไหวใช่ไหม
กลับไหม
เราจะ นั่งคิดอยู่เนี่ยเราจะไหวใช่ไหม
เอาดิ
ไหวไหม
เตรียมมาขนาดนี้แล้ว
ไหวเอ้ย
มาคิดอะไรอีกวะ
มันไกลเหมือนกันนะ
ไม่ไกลหรอกผมคิดว่าปั๊มแถวเลยพระรามสองออกมหาชัยโอ้นี่ปั๊มมหาชัยเลยเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีปั๊มเลยแต่บ้านผมมาเนี่ยปั๊มแรกนะ
อ๋อเสมาทางนี้ฮะ
ใช่
ชุดแว่นกี่ชุดนะ
ผมสองแว่นสองสองถุงมือสอง
มือ ถังแรกจบที่สี่ร้อยสามสิบนะครับสิบสองลิตร หกโมงสี่สิบ
เจอฝนซะแล้วครับ เดี๋ยวแวะแป๊บ